สวัสดีพี่น้องทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน สบายดีพี่น้องชาวลาว มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2564 เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงเนาะค่ะ ที่อยู่ในเขตอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะ สิพานั่งรถไฟเบิ่งเนาะ สิได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะ ที่เฮาเองนะยังบ่เข้าใจเนาะ แต่ว่าเฮาต้องไปเบิ่งมุมสูงเนาะ เฮาจั่งค่อยสิเห็นอิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในสิ่งที่เฮาเองเฮาบ่เคยเห็นเนาะ นี่เนาะ ประสบการณ์ครั้งแรกของการเฮ็ดทางรถไฟฟ้าเนาะค่ะนี่เนาะ เพิ่นก็มีการวางระบบอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เด้อค่ะนี่ การที่พามานั่งรถไฟเบิ่งนี่เฮ็ดให้เฮาเห็นมุมกว้างขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ก่อนจะเป็นทางรถไฟฟ้า ให้เฮาได้มาใช้งานเนาะค่ะ ก็เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดของเพิ่นเนาะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างแฮงเด้อค่ะ ที่หลายๆคนก็เข้าบ่ถึงเนาะค่ะ แม้กระทั่งเจ้าของคลิปที่มาถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ก็ได้แต่ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็เข้าบ่ถึงคือกันเนาะ แต่ว่าเฮาก็นับถือแล้วก็ศรัทธาในคนเฮ็ดเด้อค่ะ เพิ่นก็มีการวางแผนหลายสิ่งหลายอย่างคือกันเนาะ ก่อนที่เพิ่นสิมาลงมือเฮ็ด เพิ่นก็ศึกษามาหลายอย่างคือกัน ก็เบิ่งตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะนี่ ซ้ำเพิ่นสิได้เฮ็ดแต่ละขั้นตอนแต่ละอย่างเนาะ มันก็ซับซ้อนหลายอย่างเนาะค่ะ ใต้ดินเนาะค่ะนี่ ซ้ำสิได้มาเป็นทางรถไฟฟ้าเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่า ฝีมือคนไทยก็เก่งคือกันเด้อค่ะ เพิ่นสามารถเฮ็ดทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงได้เนาะค่ะ ความสามารถของเพิ่นก็เก่งคือกัน บ่แพ้ผู้ใดคือกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2564 เนาะ ก็พามาเบิ่งมุมสูงเนาะค่ะ ของทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะค่ะ เฮาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ ที่เปลี่ยนแปลงเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดนั่นเนาะ เป็นอีกมื้อหนึ่งเด้อค่ะ ที่ได้มาอัปเดตเรื่องราวของทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะค่ะ สิ้นเดือนมีนาคมพอดีเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงอยู่ในตำบลโคกสะอาดเด้อค่ะ นี่เนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ มันก็ยุ่งยากหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เด้อค่ะ เท่าที่เบิ่งเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจเนาะค่ะ ให้เข้าใจคนเฮ็ดงานเนาะ ว่าถ้ามันสิช้าบ้างแหน่นี่ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องออกมาดี แล้วก็ปลอดภัยสำหรับคนใช้บริการเนาะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดมาได้แต่ละขั้นตอนนี่ เพิ่นกะศึกษาระบบมาหลายสิ่งหลายอย่างคือกันเนาะ เบิ่งแต่ใต้ดินที่เฮาเห็นนี่เนาะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ที่เฮาเองเฮากะเพิ่งเห็นคือกันเนาะค่ะ นี่นะ มีราง มีทางน้ำพร้อมเด้ ที่เพิ่นเอาเข้ามาสู่ขบวนการผลิตทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่เนาะ ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่สิได้ใช้น้ำพวกนี้ละมั้ง เกี่ยวกับการก่อสร้างทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะค่ะ นี่ก็อยู่หน้าวัดแล้วเนาะค่ะนี่เนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยกะสิถึงหม่องที่เพิ่นวางทางวิ่งจุดแรกเนาะค่ะเนาะ ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่คือระบบใต้ดินของทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงเด้อค่ะนี่เด้อ กว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดหลายขั้นตอนคือกันเนาะค่ะ มันบ่แม่นน้ำฝนเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่ได้มีฝนตกเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ต้องมีน้ำไว้หล่อเลี้ยงในการเฮ็ดถนนหนทาง เพิ่นก็เฮ็ดมาได้หลายเติบแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นร่องไว้จั่งซี้ แล้วเพิ่นก็มีเทพื้น มีเอารถมาเหยียบเหยียบจั่งซี้เด้อค่ะนั่นเนาะ ส่ำเพิ่นสิได้แต่ละอย่างเนาะ ส่ำสิผ่านไปแต่ละอย่าง ถ้าเฮ็ดแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นฝีมือของคนไทยเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาเฮ็ด แต่ว่าก็มีคนจีนเนาะค่ะ เพิ่นมาควบคุมงานอยู่ตรงนี้เนาะ เพิ่นก็มาเบิ่งระบบหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนั่นล่ะ ที่อยู่ตรงนี้ ก็สิมีคนจีนเข้ามานำเนาะ เฮาก็เริ่มเห็นแล้วเด้อค่ะ จุดวางทางวิ่งเนาะค่ะ จุดแรกเนาะ มื้อนี้นะเพิ่นเริ่มขึ้นเครนวางทางวิ่งจุดที่ 3 แล้วเด้อค่ะ ที่อยู่ในช่วงกลางๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาแล่นขึ้นไปอีกจักหน่อยเฮาสิเห็นเนาะค่ะ คลิปที่แล้วนะเพิ่นขึ้นแต่เสาไว้นะเนาะ ตั้งแต่หัวไว้เนาะ สองหัว แต่ว่าคลิปนี้นะเพิ่นขึ้นคานไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ เพิ่นพร้อมที่สิขึ้นวางทางวิ่ง เป็นจุดที่ 3 เนาะค่ะ แต่ว่ามันต้องเลยหน้าอำเภอไปจักหน่อยเนาะ จั่งค่อยสิเห็น เดี๋ยวช่วงนี้เฮาก็สิถึงไอ้หน้าสถานีรถไฟแล้วเนาะ ใกล้สิถึงแล้ว การนั่งรถไฟเบิ่งมันก็ชัดเจนเนาะค่ะ ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ได้เห็นในมุมที่เฮาบ่เห็นเนาะ สิฮอดหน้าสถานีรถไฟสูงเนินแล้วเด้อค่ะ ช่วงนี้เสาก็ขึ้นมาใกล้สิเต็มเบิดแล้วเด้อค่ะนี่เนาะ ที่เห็นนี่เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ สำหรับช่องของ Nokpednam เนาะค่ะพี่น้อง มีความคืบหน้าส่ำใดก็สิมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ เนาะค่ะ นี่อยู่หน้าสถานีรถไฟสูงเนินแล้วเด้อค่ะ เพิ่นก็จอดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายมาเบิ่ง ให้มาเบิ่งข้างหลังอีกรอบจักหน่อยเนาะ นั่นนะ ออกจากนี้แล้วเฮาก็สิไปต่อเนาะค่ะ จนกว่าสิสุดจุดวางทางวิ่งนั่นล่ะค่ะ เฮาก็สิได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะ จากวันที่เท่าใดนะ วันที่ 25 เนาะ ที่เฮาอัพคลิปให้เบิ่งเมื่อคลิปที่แล้วของวันที่ 25 มีนาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะผ่านมาได้ 5 มื้อแล้วเนาะค่ะ วันที่ 31 มีนาคมเนาะ ผ่านมาได้ 6 มื้อเนาะ 31 มีนาคมเนี่ยผ่านมาได้ 6 มื้อเนาะ ความเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็คือได้ขึ้นจุดวางทางวิ่งอีกจุดหนึ่งนั่นล่ะเนาะ แล้วก็ได้เห็นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ที่อยู่ระหว่างทางอะเนาะ ที่เป็นอุโมงค์ เป็นใต้ดินอิหยังอะเนาะ ถ้าแม่นว่าบ่มานั่งรถไฟเบิ่งก็บ่ได้เห็นมุมสูงจั่งซี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มานั่งรถไฟพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โน่นเด้อค่ะ ไกลๆ พุ้นเนาะ ที่แนมเห็นอยู่นั่นน่ะ เป็นจุดวางทางวิ่งจุดที่ 3 เนาะค่ะ เพิ่นกะยกขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะนั่นเนาะ เป็นคานวางทางวิ่งนะ เพิ่นใส่เครนยกไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ นี่เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นตอม่อนะคะนี่เนาะ ที่เพิ่นกะก่อขึ้นมาได้เติบหนึ่งแล้วคือกันเนาะค่ะ โน่นน่ะที่เห็นอยู่น่ะก็เป็นจุดวางทางวิ่งจุดสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ ที่เห็นอยู่นั่นเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ สำหรับช่องน้องใหม่เนาะค่ะ ช่องน้อยๆ เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งกันเนาะ ทางนี้ก็เป็นทางดินคือกันกับฝั่งนั้นคือกันเนาะค่ะ ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดคือกันกับทางนั้นนั่นล่ะ แต่ว่าบางส่วนเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บางส่วนเพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ด เพิ่นก็ค่อยๆ เฮ็ดอยู่เนาะค่ะ นี่ก็คืออัปเดตใหม่เนาะค่ะ สำหรับการเฮ็ดทางไฟฟ้า ทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีนนะ อยู่ในเขตอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ